กับพี่น้องแรงงานทุกคนค่ะขอบคุณมากค่ะ
ปรบมือให้คุณช่อพรรณิการ์วานิชนะครับ ก็ เป็น
ตั้งล่วงหน้าอย่าลืมนะคะเลือกตั้งใหญ่เราพ้นจากคำสาปของการไม่มีเลือกตั้งล่วงหน้านอกเขตแล้วนะคะที่ผ่านมาเจ็บปวดมากเพราะว่าเลือกตั้งท้องถิ่นเลือกตั้งซ่อมต่างๆนานาไม่มีเลือกตั้งล่วงหน้านอกเขตนะคะแต่การเลือกตั้งใหญ่มีล่วงหน้านอกเขตเพราะฉะนั้นหาเสียงเพื่อให้อีสานชนะหาที่ไหนคะ ระยอง ชลบุรีสมุทรปราการ อีสานน่าต้องไปหาอยู่แล้วนะคะแต่ทำไมหาเสียงให้อีสานชนะเราหาระยองชลบุรีสมุทรปราการ คนที่เลือกพรรคของพวกเราส่วนใหญ่แล้วคือคน คนทำงานคนหนุ่มสาววัยทำงานอย่างนี้ถือว่ายังหนุ่มอยู่นะคะเนี่ยเพราะว่ายังทำงานอยู่นะคะ ยังหนุ่มอยู่พี่แซมก็ยังหนุ่มอยู่นะคะยังหนุ่มอยู่คนวัยสามสิบสี่สิบห้าสิบเลือกเรานะคะเพราะว่ายังอยู่ในวัยทำงานคนที่อยู่ในเมืองในโรงงานอุตสาหกรรมนะคะแต่ถ้าเราไปหาเสียงที่อีสาน คนที่อยู่ที่อีสานคือคนอะไรคะ คนแก่ผู้สูงอายุนะคะผู้สูงอายุอีกทีนึงก็เป็นเด็กละนะคะเพราะฉะนั้น ถ้าเราได้ใจคนอีสานที่ทำงานอยู่ในเมืองใหญ่นอกจากเราจะได้คนวัยทำงานแล้วปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นมาแล้วในสองครั้งการเลือกตั้งคือทุกคนก็ทราบดี คนหนุ่มสาวคนวัยทำงานที่เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงหาเลี้ยงครอบครัวเขาหนึ่งคนหรือสองคนผัวเมียเลี้ยงเจ็ดแปดคนที่บ้านที่อีสานถูกไหมคะ เขาสองคนทำไงคะโทรกลับบ้านลูกโทรกลับบ้านลูกอาจจะไม่ได้กลับนะเพราะว่าลูกเลือกตั้งล่วงหน้าแต่ลูกโทรกลับบ้านบอกพ่อแม่ว่า ต้องเลือกพรรคประชาชนทั้งสองใบนะคะเพราะฉะนั้นเวลาหัวคะแนนธรรมชาติปีกแรงงานของเราไป brief ไป brief กันเนี่ยนะคะอย่าลืมว่าต้องเลือกทั้งสองใบ แล้วบอกเขาเลยนะคะ เลือกสองใบ ไม่ได้พรรคประชาชนเป็นรัฐบาล ตัวเลขสองร้อยห้าสิบเนี่ยถ้าคุณไม่เลือกพรรคประชาชนทั้งสองใบทำเหมือนรอบรอบที่แล้วคนจำนวนมากเลือก โดยเฉพาะอีสานเลือกยังไงคะ ก้าวไกลหนึ่งเพื่อไทยหนึ่งเป็นไงคะเจ็บแล้วจำคือคน เจ็บแล้วทนคือ คือคนเลือกพรรคเพื่อไทยนะคะ เจ็บแล้วจำคือคนเจ็บแล้วทนเลือกแล้วก็ไม่ได้ตามสัญญาหาเสียงเลือกแล้วตบัดสัตว์ก็ยังเลือกอยู่อันนั้นก็คือคนที่จะยังเลือกพรรคเพื่อไทยต่อไปในรอบหน้าแต่เราเชื่อว่าคนไทยส่วนใหญ่เป็นไงคะเจ็บแล้วจำโดยเฉพาะคนอีสานเจ็บแล้วจำไหมคะเจ็บแล้วจำเจ็บแล้วจำนะคะเพราะฉะนั้นในการเลือกตั้งรอบหน้านะคะ อีสานอยู่ในมือของพี่น้องเครือข่ายแรงงานนะคะ ถ้าไม่ได้ห้าสิบคนรับผิดชอบด้วยนะคะเพราะว่าพรรคตั้งรัฐบาลไม่ได้เพราะพวกคุณนะคะพูดเล่นนะคะอันนี้ชอบจะพูดว่าให้เห็นว่าการทำงานของพวกเราในอีกสามเดือนหกเดือนข้างหน้าทุกท่านทราบใช่ไหมคะว่าเวลาเราพูดว่าเราเตรียมการเข้าสู่การเลือกตั้งเนี่ยเราไม่ได้เตรียมการเข้าสู่การเลือกตั้งปีเจ็ดสิบนะคะ ให้เราเลิกคิดถึงการเตรียมการเลือกตั้งปีเจ็ดสิบไม่เกิดขึ้นนะคะ การเลือกตั้งจะเกิดขึ้นภายในสามถึงหกเดือนข้างหน้า ทำงานทันไหมคะ ไม่ทันก็ต้องทัน ไม่ทันก็ต้องทันนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้เวลาเหลือไม่มากแล้วนะคะ เตรียมการเตรียมพร้อมได้แล้วกลับบ้านไปคุยกับปู่ย่าพี่น้องลุงป้านาอาได้แล้วนะคะเริ่มได้แล้ว ถ้าอยากได้พรรคประชาชนเป็นรัฐบาล ต้องเลือกสองใบและโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนอีสาน คนอีสานคือผู้กำหนดรัฐบาลนะคะเขาพูดอย่างนี้นะคะนักวิเคราะห์การเมืองเขาพูดอย่างนี้เลยว่า เขาถึงพูดในสมัยทักษิณนะว่าคนอีสานตั้งรัฐบาลคนกรุงเทพล้มรัฐบาล จำได้ไหมสมัยสมัยพันธมิตรกปปสเขาจะพูดว่าคนอีสานตั้งรัฐบาลเว้ยคนกรุงเทพแม่งล้มรัฐบาลแต่วันนี้ไม่เกิดขึ้นแล้วค่ะเพราะว่าอะไรคะ กรุงเทพเลือกใครคะ กรุงเทพเลือกใครคะ อีสานเลือกใครคะ ปัญหานี้ไม่เกิดขึ้นค่ะแก้ปัญหาได้แล้วนะคะ แก้ปัญหาได้แล้วจะไม่มีอีกต่อไปคนอีสานตั้งรัฐบาลคนกรุงเทพล้มรัฐบาลวันนี้ คนอีสาน คนกรุงเทพปริมณฑลจับมือกันตั้งรัฐบาลพรรคประชาชนนะคะเป็นภารกิจร่วมกัน เป็นภารกิจร่วมกันเป็น เอ็ม โอ ยู นะคะทำร่วมกันระหว่างคนกรุงเทพและคนอีสานว่าจะต้องร่วมกันจัดตั้งรัฐบาลของพรรคประชาชนให้ได้นะคะถ้าเราได้อีสานห้าสิบกรุงเทพห้าสิบติดจ็อบนะคะสองร้อยห้าสิบได้แน่นอน กรุงเทพห้าสิบกรุงเทพปริมณฑลห้าสิบอีสานห้าสิบปาร์ตี้ลิสต์ห้าสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบแล้วนะคะเรายังไม่ได้พูดถึงสสภาคเหนือภาคตะวันออกภาคใต้ของเราประปรายรวมกันได้อีกเกินห้าสิบแน่นอนนะคะนี่คือสูตรปุ๋ยสูตรห้าสิบ ห้าสิบ ห้าสิบ นะปุ๋ยสูตรห้าสิบ ห้าสิบงามไหมงามนะคะงามสู้ปุ๋ยเกษตรแม่นยำของภูมิใจไทยได้นะคะเพราะฉะนั้นพูดอีกนิดนึงถึงไทม์ไลน์การเลือกตั้งเพื่อให้ทุกท่านได้ได้เห็นภาพรวมนะคะว่า ทำไมเราถึงบอกว่าการเลือกตั้งน่าจะเกิดขึ้นภายในสามเดือนหกเดือนนะคะวันนี้เนี่ยถามพี่เสียก็ได้ถามพี่น้องที่ทุกคนที่อยู่ในสภาหรือว่าได้เดินเข้าไปในสภาสภาพเป็นไงคะ ลุ้นล่มทุกวันเมื่อกี้นี้พี่เสียงบอกช่อเลยว่าคุณช่อพรบคุ้มครองแรงงานเรื่องลาคลอดเนี่ยมันจะเข้าสิบหกนี้แล้วนะถ้าถ้าสภาไม่ล่ม <laughs> วันนี้เนี่ยมันพูดกันอย่างนี้จริงๆว่า มันจะอันนี้เข้าอันนี้จะเข้านะถ้าถ้าสภาไม่ล่ม คือมันจะล่มทุกวันนะคะแม้แต่วันที่โหวตนิรโทษกรรมเกือบล่มอ่ะ เกินมาประมาณหกเจ็ดเสียงอะค่ะไม่งั้นล่มแล้วนะคะเพราะฉะนั้น โดยสภาพนี้เนี่ยแม้แต่พรรคเพื่อไทยเองซึ่งเป็นผู้กุมกุญแจอยู่คือยุบสภาเนี่ยนายกสั่งได้คนเดียวเป็นผู้กุมกุญแจเพราะฉะนั้นในสภาพการแบบนี้ที่เขาถึงขั้นต้องสั่งให้รัฐมนตรีหอบงานมาทำที่สภาและกดดันให้รัฐมนตรีที่เป็นสสบัญชีรายชื่อลาออกเนี่ยเพื่อที่จะเลื่อนลำดับขึ้นมาแล้วให้มีคนมาประชุมเนี่ยโดยสภาพแบบนี้พรรคเพื่อไทยเองก็ทราบดีว่าประวิงเวลาได้ไม่นานแต่เขาต้องการประวิงเวลาด้วยเหตุผลที่มันก็ง่ายๆทุกคนก็น่าจะมองออกอยู่แล้วหนึ่งก็คือให้มันไกลจากเหตุการณ์ฮุนเซนไปสักหน่อยหนึ่ง ให้แผลมันแผลมันสมานนิดนึงสองก็คืออยากจะเร่งปั๊มผลงาน ผลงานที่เขากำลังเร่งปั๊มอยู่ตอนนี้ก็ได้แก่รถไฟฟ้า ยี่สิบ บาทตลอดสาย <laughs> ก็ไม่แน่ใจว่าจะเป็นผลงานที่คือประชาชนเขาอยากได้อะไรเขาอยากได้ขึ้นค่าแรงใช่ไหมเขาอยากได้อะไรอะที่ที่สัญญาไว้อะ ใช่ไหมคะลดค่าไฟค่าพลังงานใช่ไหมคะขึ้นค่าแรงอันนี้มาทำรถไฟฟ้า ยี่สิบ ไม่เป็นไรเป็นเรื่องของเขานะคะแต่เขาก็หวังว่าเขาจะทำผลงานให้ได้สักหน่อยก่อนถึงจะยุบสภา เพราะฉะนั้นไอ้สักหน่อยหนึ่งที่ว่าเนี่ยระยะเวลามันไม่เกินสิ้นปีนี้เพราะว่ามันจะผ่านพ้นหลายๆอย่างผ่านพ้นเรื่องการเจรจาภาษีทรัมป์ผ่านงบประมาณแผ่นดิน ผ่านเรื่องกัมพูชาไปสักหน่อยก่อนนะคะแล้วก็ทำผลงานแล้วก็โยกย้ายข้าราชการโยกย้ายข้าราชการเนี่ยมันจะเสร็จสิงหาคมนี้แล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่รัฐบาลเขาต้องการเนี่ยมันจะเสร็จภายในสามเดือนเราก็บวกให้อีกสามเดือนเพราะฉะนั้นการยุบสภามันจะเกิดขึ้นภายในไม่เกินหกเดือนข้างหน้า ไม่เกินแน่นอนนะคะเพราะว่าด้วยสภาพเสียงปริ่มน้ำนี้ถ้าอยากรู้ว่าปริ่มขนาดไหนเนี่ยใครอยากรู้ไหมว่าจริงๆตอนนี้เสียงรัฐบาลที่เขาเคลมกันว่าเขามีซื้อกล้วยแจกกล้วยแล้วเขาได้สองร้อยหกสิบ สองร้อยเจ็ดสิบบวกบวกเนี่ยเสียงที่แท้จริงดูจากไหนทราบไหมคะ ง่ายมากเลยเสียงที่แท้จริงดูจากไหน เสียงที่โหวตถอนร่าง Entertainment Complex วันก่อนเนี่ยค่ะนั่นคือเสียงที่มากที่สุดแล้วที่ฝั่งรัฐบาลมี มากที่สุดแล้วของเขาเพราะอะไรคะอันนี้คือเขาต้องถอนให้ได้นะคือเขาเอา Entertainment Complex เข้าสภาไม่ได้ไฟไหม้แน่นอนนะคะม็อบปิดสภาแน่นอนเขาต้องถอนให้ได้เขาจึงต้องระดมเสียงทั้งหมดและนี่คือการโหวตครั้งแรกหลังจากภูมิใจไทยถอนออกไป เพราะฉะนั้นเขาจึงจึงต้องระดมเสียงให้ได้มากที่สุดเพื่อเช็คสภาพ และเสียงที่มากที่สุดที่เขาได้คือ สองร้อยห้าสิบสาม เสียง นี่คือรัฐบาลที่มีเสียง สองร้อยห้าสิบสาม เสียง ฝ่ายค้านมี สองร้อยสามสิบสอง เสียง รัฐบาลแบบนี้ไม่สามารถอยู่ได้เกินกว่าสองไตรมาสนะคะมันไม่มีทางที่จะ ไม่ล่มสภาล่มได้ทุกวันกฎหมายผ่านไม่ได้ยกเว้นกฎหมายที่ฝ่ายค้านจะเห็นด้วยเช่นนิรโทษกรรมประชามติงบประมาณนะคะเพราะฉะนั้นโดยสภาพแบบนี้เนี่ยขอให้ทุกท่านเข้าใจไว้เลยว่ามันไม่ใช่เรื่องที่เราไปพูดบลัฟกันออกสื่อมันไม่ใช่เรื่องที่เราไปพูดเพราะว่าเราต้องการให้ยุบสภาเราเลยบอกว่ามันจะยุบสภาเร็วๆนี้ข้อเท็จจริงก็คือโดยสภาพของสภาอยากรู้รายละเอียดให้ถามพี่เซียว่าสภาพภายในสภาตอนนี้เนี่ยมันร่อแร่มากแล้วนะคะมันโคม่าเตรียมรอถอดปลั๊กแล้วสสไม่เป็นอันทำงานแล้วประชุมกรรมาธิการแทบไม่ได้เพราะว่าต้องวิ่งเข้าสภาใหญ่กันเพื่อไม่ให้องค์ล่มเพราะฉะนั้นโดยสภาพแบบนี้เนี่ย งานของเราหนักนะคะในฝั่งของพรรคเองเขาก็ต้องเร่งหาผู้สมัครในฝั่งของเครือข่ายเองหน้าที่ของเราก็คือเตรียมรณรงค์ไว้แต่เนิ่นๆไม่แน่การเลือกตั้งใหญ่อาจจะเกิดขึ้นก่อนการเลือกตั้งบอร์ดประกันสังคมนะคะคุณพี่ ตอนนี้เขาบอกมันจะเกิดก่อนเลือกตั้งผู้ว่าไหมไอ้เกิดก่อนเลือกตั้งผู้ว่ากทมมันเกิดก่อนอยู่แล้วค่ะเลือกตั้งผู้ว่ากทมพฤษภาปีหน้านะคะเพราะฉะนั้นให้เราลุ้นกันดีกว่าว่าเลือกตั้งใหญ่มันจะเกิดก่อนหรือหลังเลือกตั้งบอร์ดประกันสังคมหรือว่าจะเกิดขึ้นในเวลาใกล้เคียงกันซึ่งถ้าเกิดขึ้นในเวลาใกล้เคียงกันก็เป็นเรื่องที่ดีมากนะคะดีมากก็หาเสียงสอดคล้องกลมกลืนไปได้แม้ว่า บอร์ดประกันสังคมก้าวหน้าเนี่ยจะไม่ใช่ของพรรคอยู่แล้วนะคะไม่สามารถได้แต่ว่าด้วยนโยบายที่สอดคล้องกันเราก็เชื่อว่าเป็นจะเป็นผลดี ที่การเลือกตั้งบอร์ดประกันสังคมจะเกิดขึ้นในเวลาที่ใกล้เคียงกับการเลือกตั้งใหญ่นะคะก็เดินหาเสียง แบบทีเดียวได้กันหลายๆอย่างนะคะแล้วความตื่นตัวของประชาชนก็จะเพิ่มมากขึ้นในช่วงของการเลือกตั้งใหญ่ด้วยนะคะก็วันนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะย้ำอีกครั้งว่าชัยชนะในการเลือกตั้งครั้งหน้าเราไม่ได้ต้องการแค่สสมากที่สุดในสภาเพราะเราได้ไปแล้วนั่นคือนั่นคือเป้าหมายที่บรรลุแล้วนะคะการเป็นพรรคอันดับหนึ่งของประเทศพรรคประชาชนบรรลุแล้วในการเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป้าหมายในการเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือ หกสิบเก้า ก็ตาม คือการเป็นรัฐบาล การจะเป็นรัฐบาลย้ำอีกครั้ง สองร้อยห้าสิบ ที่นั่งสูตรปุ๋ย ห้าสิบ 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 ของเราฝั่งอีสาน ห้าสิบ ฝากไว้ในมือของทุกท่านช่วยกันทำแล้วก็พวกเราจะได้ ไปส่งมอบนโยบายที่พวกเราฝันกันไว้ตลอด เจ็ด ปีที่ผ่านมานะคะจะได้เวลาที่จะลุกขึ้นมาทำจริงๆแล้วก็สร้างประเทศไทยที่ดีกว่านี้และเท่าเทียมกันกว่านี้มีสวัสดิการที่ดีกว่านี้มีค่าแรงที่ขึ้นทุกปีไม่ต้องไปเดินขบวนกันทุกปีนะคะให้กับพี่น้องแรงงานทุกคนค่ะขอบคุณมากค่ะ
ปรบมือให้คุณช่อพรรณิการ์วานิชนะครับ ก็ เป็น